คุณผู้ชมครับเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้าน
อืม
สำคัญนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราจะย้ายไปอยู่ตรงอื่นนะครับเราก็ต้องย้ายชื่อเราไปอยู่อ่ะบ้านญาติบ้านอะไรหรือว่าบ้านนายจ้างนะครับถ้าย้ายกลับมาก็อย่าทิ้ง
อืม
อา
ก็ไปย้ายชื่อตัวเองเนี่ยกลับมาซะถ้าเราไม่ใช่เจ้าบ้านก็ต้องเอาเจ้าบ้านไปรับรอง
ค่ะ
ครับ
พูดเรื่องอะไรเนี่ยพูดเรื่องเงินเยียวยา
อืม
คุณผู้ชมครับมีคนตกหล่นไม่ได้เงินเยียวยา
ค่ะ
ที่ศรีสะเกษจากเหตุการณ์ที่ผมว่านี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไงคือราชการเขาก็ทำงานลำบากเพราะว่ามันต้องทำตามระเบียบเอามาดูมาดูเรื่องชีวิตเธอก่อนทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนะครับพี่ลำพึงร่ำรื่นอายุห้าสิบแปดปีเป็นคนอยู่ศรีเกษครับไม่ได้รับเงินเยียวยา
ครับ เออใช่นะ
ห้าพัน บาทพี่ลำพึงเนี่ยเล่าบอกว่าเดิมเนี่ยบ้านหลังนี้เธออยู่กับลูกแต่ตอนพักหลังเนี่ยเธอย้ายไปทำงานที่ภาคใต้นะครับก็เลยเอาเอาถอนชื่อออกจากทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเป็นเจ้าบ้านแทนนะครับซึ่งเธอน่าจะย้ายไปอยู่แบบ
อืม
ทะเบียนของโรงงานของเจ้านายหรืออะไรแบบนี้นะนะครับหรือบ้านที่ปลายทางที่เขาไปทำงานที่ใต้เนี่ย
ครับ
กระทั่งกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสองปียังไม่ได้ย้ายชื่อกลับมา
อ๋อ
อ่านะครับไม่ได้ย้ายชื่อกลับมาเป็นเจ้าของบ้าน
คือชื่อยังอยู่ที่ใต้อยู่
อ่าเพราะลูกแล้วอีกอย่างลูกน่ะที่เคยอยู่บ้านเนี้ยนะก็ไปทำงานชลบุรีคราวนี้ไม่มีเวลาไม่มีเวลามาทำเรื่อง
อ้าว ครับ
มารับแม่กลับเข้าบ้านหมายถึงชื่ออ่ากลับเข้าทะเบียนบ้านคราวนี้ก็ไม่มีชื่ออยู่ในระบบทะเบียนราษฎร์สิครับนี่แหละครับปัญหาปัญหามาแล้วฮะฉะนั้นถึงบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้อย่าละเลยนะครับ
โอ้โฮ ครับ
ลันทดมากครับคุณผู้ชมฮะเธอเนี่ยตอนนี้ตอนที่ไอ้น้องบอมไปคุยเนี่ยนี่คุณผู้ชมดูดูเหลือตั้งกี่บาทเหลือตั้งกี่บาทเหลือสองครับ
โอ้โฮเอามาใส่ซองพลาสติก
โอ๊ย
อย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่ใช่สองร้อยนะสองบาทครับคุณผู้ชมฮะเหลือติดตังอยู่สองบาทนะแล้วก็ข้าวสารก้นถุงอ่ะแล้วแล้วแม่มาจากไหนพี่มาไหนนะฮะข้าวสารก้นถุงนี่จำได้ไหมจำได้ไหม
อ๋อจำได้สิ
อ๋อ บ้านหลังนี้
บ้านเนี้ย
ข้าวสารนี่ก็เอากลับมาจากศูนย์อพยพครั้งอพยพไป
ครับ
ครั้ง
นี่สองเดือนแล้ว
ครั้งนั้นบอมอะไปเปิดกระติบข้าวเหนียวดูเลย
ฮะ
ว่าไปเปิดกระติบข้าวเหนียวดูว่าแบบว่า เอ้ยแบบเหลือกระติบอยู่
ฮะ
เหลือข้าวเหนียวอยู่ในกระติบเท่าไหร่
อ่า
จะกินได้กี่มื้อ
ครับ อา
ยังจำได้เลย
แล้วทำยังไงอ่ะแม่แม่ทำยังไงทำอะไรกินอ่ะแม่เก็บเห็ด
อ๋อ เห็ดป่าพวกนี้เหรอ?
ก็ต้องออกไปเก็บเห็ดครับคุณผู้ชมฮะนี่ครับได้เห็ดมาเนี่ย
อืม
นะก็มาทำอาหารประทังชีวิตไปต้มใส่น้ำปลามั่งนะลวกจิ้มหากะปิตำน้ำพริกกอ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 กได้เนี่ยเนี่ยครับเงินเยียวยาไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาครับเอาแล้วถ้าอาชีพจริงๆเลยตอนที่อยู่เนี่ยก่อนจะไปอยู่ใต้ทำอะไรเธอรับจ้างกรีดยางครับ
อืม
รับจ้างกรีดยางแต่ตอนนี้เจ้าของสวนเออยังไม่ต้องมานะฝนตกไอ้ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมฝนตกเขาก็กรีดยางกันไม่ได้อ่ะแล้วแล้วปัญหาชายแดนอีกอ่ะก็เขาก็ยังไม่ให้เข้าเท่าไหร่ในสวนนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วแม่ทำไง
ครับ
ก็แม่ก็รับล้างจานบ้านน้ำแข็งมีจานไหมเดี๋ยวแม่ไปล้างเอาแม่เอายี่สิบ
อ๋อ
ล้างจานครั้งละยี่สิบยี่สิบพอจะซื้ออาหารตังประทังชีวิตไปอ่ะนี่แหละครับข้าวสารหมดแล้วทำยังไงล่ะยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับแม่บอกแม่ไปคุยกับพระไว้แล้วบอกเฮ้ย ไปบอกหลวงพ่อไว้แล้วบอกถ้าจนจาจนไทยจริงๆอ่ะแม่จะมาขอข้าวก้นบาทหลวงพ่อนะ
โอ้
ตอนนี้ เงินเราบ่มีเลยแม่นบ่แม่
บ่มีแล้ว
เหลือติดตัวจักบาท
อุ้ยเนาะใช่ล่ะอยู่หมองได้ล่ะ
ส่ำนั้นน่ะ
ใส่แม่มถุงเลยนะหมุนเท่านี้แล้วเบิดเงินเบิดซาด
สองบาทนี่
หน่อยสองขันตัวจะเอามาแต่ใส่
เบิดโตเลย
มีเท่านี้ล่ะเนาะ
ข้าวอิหยังก็เหลือส่ำก้นถุงส่ำนั้นล่ะ
เออ บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าอันเพิ่นก็สิให้กินดอกอยู่วัดเพิ่นว่า
คือบอกกับพระเพิ่นไว้เลยว่าบ่มีข้าวมาขอข้าวเพิ่นกิน
แม่น
นี่แหละครับก็นะครับพี่ลำพึงก็นะครับวิงวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอให้สำรวจผู้ที่ตกหล่นที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาแบบนี้เชื่อว่ามีชาวบ้านอีกจำนวนมากเลยนะครับที่นะยังไม่ได้เงินแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าย้ายไปทางได้นะได้ครับแต่ว่ามันต้องมีเจ้าบ้านมารับรองไง
ครับ อืม
เจ้าบ้านมารับกลับไปไงเพราะว่า ทางลูกเขาก็ไปทำงานอยู่ชลบุรีนะครับก็ไม่มีเวลามาทำเรื่องให้แม่คืออย่างเงี้ยคุณผู้ชมเวลาเขาจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยเขาต้องดูตามระเบียบ
ใช่ ครับ
ดูตามกฎอ่าอยู่บ้านเลขที่นี้เปล่าอยู่อยู่ถ้าไม่มีชื่ออยู่ก็ไม่ได้
ใช่
ครับ
พอไม่ได้เสร็จอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะคือกระบวนการตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
บอกเลยว่ายากแล้วแต่มันมันพอช่วยได้ไหมผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มารับรองได้ไหมว่า
รับรอง
เออ
บุคคลนี้อยู่ในเนี่ยรวบรวมมานะใครตกหล่นผู้ใหญ่บ้านรวบรวมได้ไหมรายชื่อนะครับห้าสิบรายชื่อรับรองได้ไหมว่าระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยสู้รบกันเนี่ยนะครับนางนั้นนายนี้ได้พักอยู่ที่นี่รับรองว่าเป็นความจริงมันพอจะช่วยกันได้ไหม
อืม มันพอจะผ่อนปรนข้อระเบียบบางข้อได้ไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
เออลองดูนะครับก็
ก็ต้องเก็บเห็ดอย่างนี้กินเหรอเนี่ย
คืออยากให้แกได้แต่เนี่ยแต่ตัวท่านเองท่านท่านเองก็อย่าลืมใส่ใจไอ้เรื่องย้ายทะเบียนบ้านเห็นไหม
ครับ เออ
พอมันจะใช้สิทธิ์ขึ้นมาไม่ได้
เออ นี่พอฟังพี่เบิร์ดพูดแล้วก็แตะไปถึงเรื่องผู้ใหญ่รับรอง
อ่า
คิดต่อเลยได้ไหม
ได้ดิ
คือถ้าเกิดเป็นเคสที่
อ่า
ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านอ่ะ
อืม
ฉันไปเช่าบ้านอ่ะสมมติน้ำแข็งน้ำแข็งได้รับผลกระทบน้ำแข็งไปเช่าบ้านพี่เบิร์ดอยู่เออแล้วพอถึงเวลาเนี่ยอ่ะน้ำแข็งก็ต้องอพยพแปลว่าน้ำแข็งเองก็เดือดร้อนถูกปะ
อืม
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปรับเงินเยียวยาพี่เบิร์ดไปชิงรับเงินเยียวยาแล้วอะ
คือ
อ๋อ
ไปชิงก็อันนั้นเรารู้สึกแต่ในทางกฎหมายอ่ะเขาก็ให้ชื่อเจ้าของบ้านไง
เออ ใช่
เออนี่ไงคราวนี้อยู่ที่ว่าเจ้าของบ้านที่ให้เช่าเนี่ยจะใจดีมากน้อย
แต่ว่า
เออจะเอาเงินมาให้
แค่ไหน
นี่ไง
พี่น้ำแข็งไหม
เออ
ถึงบอกว่าข่าวที่น้ำแข็งเล่าเนี่ยคือจะเล่าให้ฟังต่อไปเนี่ยมันเกิดเคสแบบนี้ขึ้น
นี่ไงเออ
โอ
จริงๆ
้
เออเอาแหละ
เพราะว่าที่พี่เบิร์ตเล่าเมื่อกี้คือที่ศรีสะเกษถูกไหมน้ำแข็งกำลังจะเล่าที่บุรีรัมย์
อ่า ฮะ
ครับ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆกับตายายแกไปเช่าบ้านเช่าไว้สองหลังนะ
อืม อ่า
อ้อ
หลังละ สองพัน สองพัน เช่ามาละสี่ปีแล้วพอถึงเวลาคือแกก็ต้องอพยพ
ครับ
แต่พอจะไปรับเงินเยียวยา
เออ
อ่า
อ้าวเจ้าของที่เขาปล่อยบ้านให้เช่าอ่ะดันไปรับเงินเยียวยาแล้ว ห้าพัน ห้าพัน น่ะทำยังไงอ่ะคุณตาคุณยายเองก็ได้รับผลกระทบก็เดือดร้อนก็ลำบากเหมือนกันนี่
อ่า ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เด็กเยอะบ้านเนี้ยค่ะ
อืม
ไปคุยกับคุณยายคุณยายจันทีแล้วก็คุณตาประสานคุณตาประสานก็เจ็ดสิบกว่าแล้วคุณยายก็เกือบจะเจ็ดสิบแล้วค่ะอยู่ที่บ้านบึงที่เออไม่ใช่บ้านบึงขออภัยคุณผู้ชมตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดที่บุรีรัมย์ก็ออกมาร้องเรื่องนี้เนี่ยแหละบอกว่าเนี่ยตายายก็ได้รับผลกระทบจากไอ้ตอนปะทะกันนั่นน่ะแต่ว่าบ้านที่อยู่น่ะมันเป็นบ้านเช่าเช่ามานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเช่าสองหลังเนี่ยหลังละ
ครับ
สองพัน เช่ามาสี่ปีกว่าแล้วโอ้ยไอตอนปะทะกันเนี่ยฉันอยู่ในพื้นที่ที่บุรีรัมย์ก็ต้องหอบลูกหอบหลานอพยพไปอยู่บ้านญาติที่สระแก้วอ้าวตายายไม่ได้ไปศูนย์อพยพเหรอจ๊ะไม่ได้ไปเพราะว่าที่บ้านน่ะเด็กเยอะจะตายหน่อยดูไอ้ตัวเล็กมันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
อืม
ทีนี้พอเหตุการณ์สงบปั๊บก็กลับมาก็เช่าที่บ้านเดิมนั่นแหละแต่ก็ใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงทีนี้รัฐเขาก็ให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาใช่
อืม
อืมอืม
ไหม จังหวะที่ตากับยายไปลงทะเบียนรับตังค์อ่ะ
อ่า
เจ้าของบ้านไปลงทะเบียนรับตังค์เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตายายทำไงอ่ะก็ลงทะเบียนซ้ำไม่ได้อ่ะก็ไม่ได้เงินเยียวยาเลย
อืม
ก็อยากได้เงินเยียวยาช่วยเหลือเหมือนกันนะเนี่ยครอบครัวตายายกับเด็กๆพวกนี้มันก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างจากครอบครัวอื่นหรอก
ครับ
มันก็ลำบากการเดินทางนะเงินเราก็ไม่มีมันก็ลำบากแหละ
อืม
จ้ะ
แล้วเห็นว่าลงทะเบียนเงินเยียวยา
แต่เงิน
ครัวเรือนละไม่ได้นี่เพราะอะไร
จ้ะไม่ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านเช่านะเขาบอกเจ้าของเขาลงแล้วคนที่เช่าบ้านก็คือไม่ได้
คือเราอพยพจริง
จะอพยพจริง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอ
อา
แปลงนะมาอยู่นี่
ฟังพอฟังยายพูดยายจันทีก็บอกเออ
จ้ะ ก็ประมาณ
ก็ว่าเล่าถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ
ถ้ามาอยู่เช่าตรงนี้ก็ประมาณสี่
อืม
นายอำเภอบ้านกรวดบอกแบบนี้ค่ะ
ปี ไปอยู่ในโรงงานของเฮียประยุทธ์ก็ประมาณปีหนึ่ง
อันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์
ก็ประมาณห้าปี
อืม
คือเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านผู้เช่าบ้าน
รวมๆมาแล้วห้าปี
ครับ
หรือเช่าห้องพักอาศัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ตอนอพยพนะไม่ได้ไปที่ศูนย์กับเขาหรอกเพราะว่า
ถ้าเกิดอพยพจริงๆอ่ะมาลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาได้
อ่าไปที่สระแก้ว จะ
กรณี
อืม
เพราะว่า
คุณตาคุณยายเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนเพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลนะ
อ่าเลนๆมันเยอะ เด็กๆมันเยอะก็เลยไป
อ่านี่ไง
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยัง
ไม่รู้จะ
อ่
ไง
สู้ลูกห
อ
า
ลาน
า
นี่ไง
เพราะ
ไม่ไหว
ท้ายที่สุดแล้วน่ะถ้าตายายอพยพจริง
ก็เลยต้องอพยพไปหาลูก
ครับ
ก็ต้องได้เงิน
ไปไปลูกเขาก็เช่าอยู่
นี่ไง
อันนี้คือสิ่งที่นายอำเภอบ้านกรวดบอก
ที่นั่นก็เลยไปหาเขา จะอพยพไปอยู่ที่นั่น
เฮ้ย
นะ
กัน
ดูมีแสงสว่างอยู่นะ
นี่ไงเห็นไหม
เออ
เดือน
เออ
ก็คือบอกแล้วว่าคือแต่ก็อย่าอย่าเพิ่งไปด่าเจ้าหน้าที่ที่เขาทำไอ้ล็อตแรกนะ
ได้ เกือบเดือนแหละ
เออใช่ๆทำตามหน้าที่และกฎระเบียบ
เพราะเขาต้องยึดอย่างนั้น ถ้าเขาถ้าเขาทำนอกจากเหนือจากนั้นก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดอีก
ครับ
เออก็ต้องเข้าใจกันด้วยอย่าเพิ่งไปด่าเขาแต่ว่านี่แหละ ทุกอย่างน่ะถ้าจะทำอ่ะถ้าจะช่วยเหลือซึ่งมันเดือดร้อนจริง
ครับ
มีหลักฐานเนี่ยมันทำได้
อืม
เออนะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยลำบากกันทั่วหน้าตอนนี้
แล้วสังคมไทยก็จะมีลักษณะนี้เยอะคือไปเช่าบ้าน
เออ
เออ
เช่าห้องพักแบบเนี้ย
ครับ
แล้วต้องอพยพมันก็เดือด
เออ
อืม
ร้อน
นี่ไงดอมจำได้ไหมเมื่อวานที่เราเล่ากันเราเล่าข่าวกันเรื่องจ่ายเงินเยียวยาแล้ว
ฮะ
ครับ
เราก็ยังนั่งแตกประเด็นว่าแล้วถ้าเกิดเคสนี้
อืม
เออ
แล้วถ้าเกิดเคสนี้จะเป็นยังไงอ่ะ
ใช
อืม
เออ่รายละเอียดมันเยอะแล้วแต่ละเคสมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ฮะ
หรือถ้าให้ดีเจ้าของห้องเช่าเองอาจจะพอมีน้ำจิตน้ำใจไปให้กับผู้เช่าสักนิดหนึ่ง
เออ ครับ
คุณผู้ชมมาที่จันทบุรีเองก็มีหลายคนหลายบ้านที่ต้องอพยพกันตั้งแต่มีการปะทะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ไปดูกันหน่อยว่าพอเขากดเงินเยียวยามาได้เนี่ย เขาเอาไปใช้อะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกเลยนะว่า เขาเชื่อว่าจะไม่มีการปะทะรอบสองด้วยนะ บางคนบอกนะ
อืม
ทีมข่าวไปที่หน้าธนาคารสาขาปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ ก็เจอชาวบ้านเนี่ยที่พากันมารอกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม แต่บางส่วนไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็เข้าไปถอนเงินที่ธนาคารครับ ก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไป โดยที่จันทบุรีมีประชาชนได้รับผลกระทบ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนครับ ที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินครัวเรือนละ สองพัน บาท สำหรับคนที่อพยพไม่เกิน เจ็ด วัน รวมเงินทั้งสิ้นก็ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ สำหรับที่จันทบุรีกับ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนเนี่ย ทีนี้ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณตานรงค์และยายสวัย เป็นคู่สามีภรรยาชาวซับตารีอำเภอสอยดาวบอกว่าเนี่ยก็ตากับยายเนี่ยได้ สองพัน จะแบ่งมาใช้จ่ายในครัวเรือนซื้อข้าวสารของใช้ในบ้านเนี่ย หนึ่งพัน แล้วที่เหลือล่ะตาที่เหลือล่ะยายเอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่มากไม่น้อยแต่มันก็พอใช้อยู่หลักก็ซื้อข้าวกินแหละซื้อข้าวซื้อกับข้าวก็ที่เหลือก็เข้าไร่แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเรื่องทางผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าให้สำรองสำรองอยู่แต่เราก็ไม่มีใช้รายวันไงก็ต้องไปใช้อยู่ดี
อยากจะสำรองเหมือนกัน
เออโอ้ยถ้ามีแล้วไม่เอาออกหรอกเอาไว้นี่เลย
คือตารงเนี่ยแกบอกว่าโอ้ย สองพัน มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายตอนอพยพเนี่ยยังไงก็ไม่พอค่าใช้จ่ายมันเยอะค่าน้ำมันไงที่เราคุยกันไปพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่าเมื่อพวกเขาอพยพแล้วสตาร์ทสตาร์ทรถแล้วอ่ะน้ำมันมันมันต้องใช้อ่ะนะต้องใช้เงินมาเติมอ่ะคุณผู้ชมไหนจะค่าอาหารอีกแต่ชาวบ้านชายแดนทุกคนก็เข้าใจครับว่าเงินเยียวยาที่ได้มาเป็นงบประมาณแผ่นดิน
อืม
พวกเขาจะพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
อืม
ส่วนเรื่องการปะทะรอบสองที่มันอาจเกิดขึ้นได้หรืออาจเกิดการปะทะตอนที่มีการผลักดันชาวกัมพูชาที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเรื่องนี้พอถามตารง ตารงบอกส่วนตัวตานะตาว่าไม่มีหรอกไม่มีปะทะรอบสองหรอกทุกฝ่ายคงพยายามจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะถ้าเกิดปะทะเมื่อไหร่เนี่ย มันกระทบกันไปหมดครับ